สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันใน ช่วงบ่ายของ วันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม 2568 ครับ ช่วงนี้ ท้องฟ้า มีเมฆดำทะมึนมาแล้วครับ ท้องฟ้ามีเมฆดำทะมึนมาอีกแล้ว ท่าทางเหมือนฝนจะตก เมฆมืดมากเลยครับ อันนี้เป็น บริเวณสวนผัก ที่อยู่หลังบ้านผม ก็มี ผักบางแปลงนะฮะมีการเก็บผลผลิตไปบ้างแล้ว แปลงตรงกลางฮะ แปลงตรงกลาง จะมีการเก็บผลผลิตไปแล้ว วันนี้ก็จะมี พี่ที่เป็นเจ้าของสวนมา เก็บวัชพืชครับ เก็บหญ้าเก็บวัชพืชใส่กระป๋อง แกมาทำงานทุกวันฮะ ช่วงนี้มี เมฆฝน เริ่มทะมึนมาด้านนู้นยังไม่เท่าไหร่ฮะ แต่ทางด้านทิศตะวันออก ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นทางทิศตะวันออก ฝนอยู่ทางนู้นนะฮะ มามืดทะมึนมาเลย มืดทะมึนมาเลยฮะ จะตกหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ แต่ฝนมืดมาก ฝนมามืดฮะ มามืดแต่ไกลเลยแต่ยังไม่ตกแถวนี้ยังไม่ตก สวนผักนี้ก็ มีการเก็บผลผลิตไปบางส่วนละ เก็บผลผลิตไปบางส่วนแล้วนะฮะ แปลงตรงกลางก็จะเก็บไปแล้ว แล้วพี่ที่เป็นเจ้าของสวน มาเก็บ วัชพืชเป็นต้นหญ้าอะไรเนี่ยฮะ เก็บไล่มาแล้ว สังเกตดูริมแปลงผักนะฮะ ด้านนี้จะไม่มีต้นหญ้า แปลงตรงกลางนะฮะแปลงที่3นับจากผมไปอ่ะ1 2 3เนี่ย ต้นริมเนี่ยจะไม่มีต้นหญ้าเพราะว่าพี่เขาเนี่ย มาถอนต้นหญ้าไปหมดเลยฮะ เนี่ยพี่เขากำลังถอนต้นหญ้า เดี๋ยวลองขยายดูจะเห็นชัดไหม เห็นไหมฮะ พี่เขาเป็นเจ้าของสวนผักจะมาคอยดูแลสวนผักนี้ตลอด ก็มาถอนต้นหญ้าบริเวณ แปลงผักจริงๆแปลงนั้นก็มีการเก็บผลผลิตไปแล้วนะฮะ เนี่ยจะมีหญ้าที่จะต้องถอนอีก เป็นระยะทาง ยาวไหมอีกยาวไกลเพราะว่า แปลงผักเนี้ยถ้าพูดถึงความยาวเขาหน่อยนะ ไปจนถึงถนนใหญ่ ถนนใหญ่ บริเวณถนนใหญ่ก็จะเป็น ที่มีเสาไฟฟ้าฮะความยาวก็น่าจะประมาณ400 เมตรได้น่าจะ400 เมตรได้แปลงผักนี้นะฮะ ความกว้างของแปลงผักนี้ก็ ประมาณ60 เมตร ยาว400 เมตรกว้าง60 เมตรถ้าคิดเป็นที่ดินก็ น่าจะประมาณ20 ไร่ ช่วงนี้แดดเริ่มร่มฮะเพราะว่า บนท้องฟ้า มี เมฆฝนเริ่มมาแล้ว เมฆฝนเริ่มมา นี่ให้เห็นในภาพไกลๆ เมฆฝน ทะมึนมาแล้วครับ ช่วง 2-3 วันนี้ฮะช่วงเช้าๆเนี่ย ช่วงเช้าๆเนี่ย จะแดดร้อนแดดร้อนมาก พอช่วงบ่ายก็จะมี เนี่ยมีฝนตก 2-3 วันมาเนี่ยฮะ จะเป็นลักษณะนี้ตลอด ปีนี้ฤดูฝนมาเร็วมากฮะมาเร็ว มาตั้งแต่เดือนเมษาแล้ว แต่ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์เอาไว้ว่า ฤดูฝนของปีนี้จะเข้ามาในช่วง วันที่ ประมาณกลางเดือนพฤษภาคือประมาณวันที่15พฤษภา ประเทศไทยก็จะเข้าสู่ฤดูฝน เพราะว่า ในปีนี้ ประเทศไทยเป็นช่วง ลานินญา ลานินญา คือสภาพอากาศมันจะมีอยู่3ลักษณะด้วยกันก็คือว่า เอลนีโญใช่ไหมเอลนีโญเนี่ยจะเป็นลักษณะของ อุณหภูมิบนผิวทะเลเนี่ย จะมีอากาศร้อน จะมีอากาศร้อนนี่คือลักษณะของเอลนีโญนะฮะอากาศร้อน ถ้าปีไหนที่เป็นเอลนีโญปีนั้นก็จะเป็นลักษณะของร้อนแล้งนะฮะ แต่ถ้า เป็นลานินญาลานินญาเนี่ย บริเวณผิว ของน้ำทะเลก็จะเป็น เป็นอุณหภูมิต่ำอุณหภูมิต่ำเนี่ยก็จะเป็นลักษณะว่า ปีนั้นก็จะ มีฝนเยอะฝนเยอะ ฝนเยอะกว่าปกติซึ่งปีนี้เป็นลานิญาส่วนอีกลักษณะหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะเป็นกลางคือระหว่าง ลานิญากับเอลนิโย ลักษณะก็คือฝนฟ้าก็จะมาตามปกติไม่มีผลอะไร แต่ปีนี้จะเป็นลักษณะของ ลานิญา ซึ่งคำว่าลานิญาเนี่ยเป็นภาษาต่างประเทศเนี่ยแปลว่าเด็กผู้หญิง เสียงเอลนิโยเนี่ยจะเป็นภาษาต่างประเทศเหมือนกันแปลว่า เด็กผู้ชาย ซึ่งผมไม่ทราบนะครับว่าเป็นภาษาของประเทศอะไรแต่เท่าที่ทราบคือว่าเป็น แปลว่าเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็จะร้อนปีนั้นก็จะแล้ง เหมือน2 ปีที่ผ่านมา จะแล้งส่วนปีนี้จะเป็นเด็กผู้หญิงคือลานินญาเนี่ย ฝนก็จะเยอะ สังเกตอะปีนี้มีฝน แทบทุกเดือนเลยเดือนมีนาก็มีฝน เดือนเมษาก็มีฝนเดือนนี้เดือนพฤษภาเนี่ย ตั้งแต่วันที่1 พฤษภามานี่ผมก็เห็นฝนตกทุกวันนะ แต่จะตกเป็นช่วงๆอ่ะ ตกเป็นช่วงๆส่วนใหญ่จะตกในช่วงบ่าย จะตกในช่วงบ่าย ครับในบริเวณนี้ก็จะเป็น แปลงผักนะฮะแปลงผัก ผักที่ปลูกก็จะเป็นผักกาดหอม เป็นผักกาดหอม ข้อดีของผักกาดหอมก็คือว่าเขา ต้านทานโรค และแมลงได้ดี ต้านทานโรคและแมลงได้ดี พี่เจ้าของสวนผักคนนี้เขาเป็นภรรยาเขาก็ มาดูแลตลอด ช่วงนี้เขาก็กำลัง ถอนหญ้า เนี่ยให้เห็นชัดๆเลย คงได้แค่นี้ฮะ ถอนหญ้าบริเวณริมแปลงผัก พี่เขามาถอนทุกวันฮะ ดูสังเกตอย่างแปลงเนี้ย พี่เขาถอนไปแล้ว บริเวณริม แปลงผักนี้ไม่มีหญ้าเลยฮะมีแต่ผักกาดหอม ซึ่งยังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะฮะส่วนอีกแปลงหนึ่งแปลงถัดไปแปลงเนี้ย เพิ่งเก็บเกี่ยวไปเมื่อวานนี้ เก็บผักไปเมื่อวานนี้ฮะ ตรงริมก็จะมีเห็นสังเกตมีหญ้านะฮะ มีหญ้า ขึ้นบริเวณริมแปลงผักคือ พี่เขาจะมาคอยถอนคอยถอนตลอดฮะเพื่อไม่ให้ มีวัชพืชเข้ามาเพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยหญ้ามันก็จะลามขึ้นไปบนนู้นนะบนแปลงผัก ส่วนด้านนู้นก็ถอนเรียบร้อยแล้วฮะ ถอนผักถอนหญ้าออกไปเรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าเราจะเก็บ ผลผลิตไปแล้วก็ตามนะฮะ สองแปลงที่อยู่ใกล้ๆผมนี่ยังมีผักกาดหอมอยู่ มีผักกาดหอมที่อยู่ ที่ว่ายังไม่ได้เก็บ เวลา ที่ พี่เขาเนี่ย ถอนหญ้า พี่เขาก็ไม่ได้โยนทิ้งน้ำหรือว่ากองไว้นะฮะ พี่เขาจะเอาใส่กระป๋องไว้เลย กระป๋องสีเขียวๆที่อยู่ข้างๆพี่เขาถอนเสร็จใช่ไหมเนี่ยเขาก็ใส่ในกระป๋องสีเขียวนั้นเพราะว่า ถ้าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยว ฝนตกลงมา หญ้ามันขึ้นง่ายอะหญ้าขึ้นง่าย แค่ได้ฝนในหญ้ามันก็รากมันก็ลงไปในดินอีกเนี่ยหญ้าเดี๋ยวนี้ อดทนทนต่อสภาพ ทนต่อสภาพแล้งได้ทน ได้ทุกสถานที่อะ ขึ้นง่ายฮะขึ้นง่ายอยู่เฉยๆมันก็ขึ้นเป็นวัชพืชอะ วัชพืชแต่ว่า ต้องกำจัดคือเอาออกไปเลยเอาออกไปจากแปลงเลยนะ ช่วงนี้ก็แดดร่ม แดดร่มเนื่องจากว่า ฝนจะมาไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ ถ้าดูโดยสภาพแล้วด้านนู้นด้านทางทิศตะวันออกนี่ ฝนน่าจะตกแล้วล่ะ ฝนน่าจะตกลมเย็นๆโชยมา ดูท้องฟ้ามืด ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยฮะ ลมกำลังพัดมาแต่ลมไม่แรงฮะลมไม่แรง อยู่ สังเกตนะฮะท้องฟ้าจะมี เมฆฝน ปกคลุม ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดไม่ใช่อำเภอไทรน้อยพูดผิดไป อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ อยู่บริเวณอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ถ้ามองลักษณะนี้แล้วเนี่ยในเขตกรุงเทพมหานครก็คงจะมี ฝนตกอ่ะคงจะมีฝนตก แล้วฝนก็จะพัด มาทางด้านที่ผมอยู่เนี่ยบริเวณที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเนี่ยฝนก็จะมา ฝนมาจากกรุงเทพ แล้วก็จะมาถึงที่ผมอยู่ก็คือที่บริเวณอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี แต่ถ้าดูทางฝั่งนู้น ฮะ ฝั่งนู้น ยังไม่มีฝน ยังไม่มีฝนให้ดูในภาพ ฝั่งนู้นอ่ะยังไม่มีฝน แต่ทางฝั่งตะวันออกนี่จะมีฝนละฝนตก ตอนนี้ลมเย็นพัดโชยมา ลมเย็นพัดโชยมาตลอดเลยฮะ ลมเย็นฮะ อากาศเย็น เย็นที่คือเกิดจากฝนตกเมื่อเช้านี้ร้อนร้อนมากเมื่อเช้านี้ผมไปที่สวนนะไปดูแลต้นไม้ไปรดน้ำต้นไม้ยังร้อนแบบ เหงื่อชุ่มตัวเลย แต่มาตอนนี้ก็ เย็นอากาศเย็นสบาย อากาศเย็นสบายฮะ มีฝน พี่เขาก็กำลัง ถอนหญ้าพี่เขาก็เลยสบายเลยช่วงนี้ไม่ต้องแดดร้อน ส่วนแปลงผักแถวนี้เขาจะกางสแลนไว้ฮะเพราะว่าเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยโอ้แดดแรงแดดแรงมาก เมื่อก่อนเนี้ยก็ไม่ได้กางสแลนนะ พอเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยมันแดดพอแดดแรงมากๆเนี่ย ผักก็จะใบไหม้ฮะโดนแดดเผาอย่างมากเลย ใบไหม้ พี่เขาก็เลยกางสแลนฮะ กางมาได้ประมาณ3 ปีอะเมื่อก่อนไม่ได้กางฮะ เอาไว้เวลาที่แดดร้อนมากๆถ้าร้อนมากๆเนี่ยพี่เขาจะขึงตอนนี้พี่เขาไม่ได้ขึงนะฮะคือห่อเอาไว้สแลนเนี่ยคือห่อเอาไว้ไม่ได้บังแดดบังแสงอะไรหรอก เพราะว่าช่วงนี้ ฝนตกอากาศไม่ได้ร้อนมาก แต่เมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยร้อนมากพอร้อนมากก็ต้องกางสแลนเพื่อไม่ให้แดด ลงไปแผดเผา ผักที่ปลูกเอาไว้ นะ วันนี้เลยเป็นช่วงที่อากาศเย็นเย็นสบาย ไม่ทราบว่าบ้านของ เพื่อนๆเป็นยังไงฮะตอนนี้ฝนตกกันหรือเปล่า แต่บ้านผมนี่ฝนกำลังมา เนี่ยลมพัดมาเย็นสบาย พี่เขาก็ทำงานสบายฮะ ทำงานก็ ถอนหญ้าแบบเนี้ยผมชอบถ้า ทำงานอากาศเย็นๆเนี่ยผมชอบ ถ้าแดดร้อนมากๆจริงๆอ่ะโอ้โห แสบอะ ถึงจะใส่เสื้อแขนยาวขายาว มันก็ร้อนอะมันอบอยู่ในตัวไงเหงื่อจะชุ่ม ถ้าลมเย็นๆอย่างเงี้ยอากาศ แบบเนี้ยเนี่ย เย็นอย่างเงี้ยชอบคนทำสวนก็จะชอบแต่ก็แล้วแต่พืชแต่ละชนิดอะ พืชบางชนิดชอบน้ำมากพืชบางชนิดชอบน้ำน้อย ถ้าแบบนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เลยถ้าฝนตกนะฮะ เพราะเวลาที่ พี่ผู้ชายเขาจะเป็นคนรดน้ำต้นไม้ พี่ผู้ชายเขาจะเอาเรือเนี่ย แล้วก็มีเครื่องสูบน้ำฮะ แล้วก็พ่นออกไปด้านข้างสองฝั่งเนี่ย พี่เขาจะรดน้ำก็ใช้วิธีการเข็นเรือก็ล่องไปตามสวน ซึ่งระยะทางมันก็ยาวนะ ยาวประมาณ400 เมตรรอบหนึ่งก็คงใช้เวลาเยอะเหมือนกันแหละ แต่ถ้าฝนตกเยอะๆนะฝนตกเยอะๆเนี่ย น้ำพอน้ำจะท่วมแปลงผักเนี่ย พอน้ำจะท่วมแปลงผักเนี่ย ก็จะต้องสูบน้ำออกอะ จะต้องมีการสูบน้ำออก เนี่ยพี่เขาก็จะมีเครื่องสูบน้ำอยู่ตรงนู้น เป็นเครื่องสูบน้ำพญานาค นะตรงนู้นนะเวลาฝนตกหนักๆเพราะผมเคยเจอเหมือนกันนะว่าช่วงหน้าน้ำมีเมื่อสัก 2-3 ปีก่อนอะน้ำเยอะ น้ำท่วมแปลงผักนี่เลยฮะน้ำท่วมแปลงผักนี่เลย ถ้าท่วมทั้งหมดนี่ก็คงไม่ไหว ก็คงสูบออกไม่ได้ก็แต่ถ้าพอฝนเยอะๆพอจะท่วมแบบไม่ใช่แบบน้ำเยอะๆจึงมากเกินไปนะ พี่เขาก็จะสูบน้ำออกไป สูบน้ำไปข้างหลังนะฮะเพราะข้างหลังเนี่ยมันจะเป็น ที่รกอะที่รกร้างแล้วก็มันจะติดต่อกับ คลองพระพิมลราชาอยู่ด้านหลังเนี่ยก็สามารถ ที่จะระบายน้ำลงไปยังคลองพระพิมลราชาได้ อันนี้เป็น แปลงผักไม่ได้ยาวถึงคลองพระพิมลราชาครับ ถ้ายาวตรงถึงคลองพระพิมลราชานี้ก็ประมาณ1 กิโลฮะอันนี้เกือบครึ่งหนึ่ง ประมาณ400 เมตรแปลงผักนี้ก็จะยาวประมาณ400 เมตร400 เมตรนี้ก็ ยาว400 เมตรกว้าง60 เมตร ถ้าเป็นเนื้อที่ ก็คือประมาณ20 ไร่ ที่แปลงนี้ อยู่ในเขตชานเมืองในเขตอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ด้านหน้าติดกับถนนใหญ่ใช่ไหมที่มีเสาไฟฟ้า ราคาประเมินนะผมเทียบกับราคาที่บ้านที่ผมอยู่ตรงเนี้ยหลังผักเนี่ยเพราะผมเช็คกับกรมที่ดินที่เป็นเว็บไซต์นะฮะ เขาบอกที่เนี้ย ตกตารางวาละ 20,000 บาท ราคาที่ดินประเมินนะฮะ 20,000 บาท 20,000 บาทเนี่ย คิดเป็นไร่ก็ประมาณไร่ละเท่าไหร่อ่ะ8 ล้าน <laughs> ไร่ละ8 ล้าน 8 ล้าน ถ้า20 ไร่อ่ะ20 ไร่ ราคาประเมินก็นู่นนะฮะ160 ล้านนี่คือราคาประเมินไม่ใช่ราคาซื้อขายจริงฮะ เพราะราคาซื้อขายจริงๆเนี่ยผมว่านู่นเกิน200 ล้าน พี่เขาไม่ขายฮะพี่เขาเอาเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน ไว้ทำมาหากิน แต่ผมก็ไม่เคยเห็นลูกแกเลยนะเห็นแกทำอยู่2 คน คงมีลูกอะแต่ไม่รู้ว่า ต่อไปลูกหลานแกจะมาทำสวนผักเหมือนแกหรือเปล่า แกก็รักษาที่ดินเอาไว้ เพราะที่ดินเนี่ยเดี๋ยวนี้นับวัน จะกลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรไปจนหมดละ กลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรไปจนหมดละ คือที่เนี่ยเห็นตอนที่ผมมาซื้อหมู่บ้านจัดสรรที่ผมอยู่เนี่ยก็จะติดอยู่กับโครงการ ติดอยู่โครงการก็ติดอยู่กับไอ้แปลงผักเนี่ยผมก็ถามเจ้าของโครงการว่า ข้างหลังที่เขาไม่ขายให้เป็นทำหมู่บ้านจัดสรรเหรอเงี้ย เจ้าของโครงการเขาบอกว่า เขาถามแล้วเขาก็อยากได้เหมือนกันแหละ แต่ว่าเจ้าของแปลงผักเขาไม่ขาย เจ้าของแปลงผักไม่ขาย เขาเก็บไว้ทำมาหากินเงี้ย เก็บไว้ทำมาหากินผมว่าเป็นความคิดที่ดีฮะที่เรายังเก็บรักษา ที่ดินเอาไว้ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ ผมต้องขออนุญาต <laughs> ลาไปก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยว ฝนจะเข้ามา บริเวณหน้าต่างที่ผมไลฟ์สด สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง พี่เขาก็คงเห็นว่าฝนตกละก็เริ่ม กลับแล้วครับไม่ได้ทำงานแล้วเพราะว่า ฝนตกละ พี่เขาก็ทำงานไปเยอะฮะทำไปได้หลายแปลงละ นี่ฝนเริ่มลงเม็ดละ พี่เขาเดินทางกลับแล้วครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมรับฟัง การไลฟ์สดของผม ถ้ามีโอกาสผมจะมาไลฟ์สดใหม่นะครับ สวัสดีครับ